เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 พลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานการประชุมผู้ว่าราชการจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัด และคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัด จากอาคารดำรงราชานุสรณ์ กระทรวงมหาดไทย ผ่านระบบ Video Conference System และระบบ Video Streaming กระทรวงมหาดไทย ไปยังจังหวัดต่าง ๆ ทั่วประเทศ โดยมีนายนพฤทธิ์ ศิริโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และคณะกรรมการจังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมรับนโยบายในครั้งนี้ ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินทร์ใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นางปิยพร ดวงมณี รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย ณ ห้องประชุมพลายแก้ว ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี